ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศถนนพระราม2นะครับขาเข้านะ ตอนนี้อยู่ตรงแยกหัวกระบือนะครับ นี่สะพานต่างระดับตรงนี้นะ จากบางขุนเทียนนะครับจะเข้าไปบางมดนะ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนวตั้งนะครับ ตรงนี้ก็เหลืออยู่เสาหนึ่งต้นนะครับยังไม่ถึงกันนะ ถนนโล่งดีนะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ เป็นวันคริสต์มาสนะครับ 25 ธันวาคมนะครับ ใครที่ทำงานกับบริษัทฝรั่งนะครับ หยุดยาวไปจนถึงปีใหม่เลยนะ ก็วิ่งสบายนะครับนี่อยู่แถวหน้าห้างเซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับ พระราม2ขาเข้า จะไปบางมดนะครับไปส่งงานให้กับ ช่างนะครับ เปิดให้วิ่งกันทุกเลนแล้วนะครับนี่เลนขวาสุดนะลาดยางใหม่ ยังไม่ได้ตีเส้นนะครับลาดยางเฉยๆนะ ก็ช่วงปีใหม่ก็คงจะหยุดนะครับงานก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับหรือว่าก่อสร้าง ต่างๆนะครับช่วงปีใหม่นี่ก็คงจะ เป็นวันหยุดยาวกันนะครับ ปีใหม่นี้ไม่ได้ไปไหนนะครับก็คงจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับสำหรับ Bao rin นะครับ ถ้ามีเวลาออกข้างนอกก็จะเก็บบรรยากาศมา ฝากพี่น้องกันนะครับว่าถนนในกรุงเทพมันจะโล่งขนาดไหนนะครับช่วงปีใหม่ จะมีคนออกต่างจังหวัดเยอะหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ก็วิ่งกันโล่งๆเลยนะ จากเขตบางขุนเทียนนะครับมาที่เขตจอมทองนะ เขตจอมทองก็ นี่ครับโรงพยาบาลบางมดสน.บางมดนะครับ เข้าไปทาง ดาวคะนองบางปะแก้ว ไปสุขสวัสดิ์หรือว่าไปขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับก็ไปทางนี้นะ วันนี้ใช้มือถือนะครับใช้โทรศัพท์ถ่ายเป็นแนว เป็นคลิปแนวตั้งนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ มีพี่น้อง บอกมานะครับว่าประมาณกลางปี 69 นะครับเปิดเต็มระบบนะครับสำหรับทางยกระดับ ถนนพระราม2ไปจนถึงมอเตอร์เวย์ M82 นะครับ เอกชัยบ้านแพ้วไปถึงนู่นเลยนะ ก็เปิดกัน ครบเลยนะครับ พี่น้องบอกมานะครับผมก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เนี่ยก็เปิดให้วิ่งกันครบทุกเลนแล้วนะครับ เลนขวาสุดนี่ก็ ขอบทางด้านขวานี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เหลือตีเส้นจราจรนะ ที่ยังไม่ได้ตีนะครับสำหรับเลนขวา ใครที่จะไปขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับก็ วิ่งเลนขวานะครับไปเลยเลนกลางกับเลนขวานะครับขึ้นสะพานไปเลย ใครที่จะไปทางสุขสวัสดิ์นะครับก็ออกซ้าย ผมก็จะไปทางสุขสวัสดิ์นะครับไปบางปะแก้วนะครับจะไปยูเทิร์นกลับมา เข้าพระราม2 25นะครับ นี่ครับขึ้นทางด่วนก็ไม่ติดนะนี่ก็วิ่งกันแบบโล่งๆไปเลยนะตามกันไป ทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับถ่ายให้ได้ดูกัน ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ